สวัสดีครับแทนเอง วันนี้อยู่กับเกม Arc Raiders ครับ เกมเปิดตัวมาแล้วกว่า สอง สัปดาห์นะฮะ ช่องเราที่เป็นสายเกมประเภทนี้เพิ่งจะมีคลิปซะงั้น เอาจริงช่วงนี้งานเยอะนะครับ สังเกตได้จากวิดีโอในช่อง แล้วก็ผมเพิ่งหายจากการเป็นร้อนในด้วย ผมว่าคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักเกม Arc Raiders กันแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมยังไงเนี่ย คือ Arc Raiders เป็นเกม Extraction Third Person Shooter ฮะ คือแนวแนว Tarkov Arena Breakout Delta Force โหมด โอ พี อะไรงั้นนะแต่แค่มันเป็นเกมธีมแนวอวกาศหน่อยๆ แล้วก็เป็นมุมมองบุคคลที่ สาม แล้วเราก็คือลง raid ไปทำภารกิจฟาร์มของหาของแล้วก็เก็บกลับฐาน เพื่อไปอัปเกรดฐานของเราอัปเกรดโต๊ะ craft สร้างอุปกรณ์สร้างอาวุธแล้วก็ลงมายิงกันต่อลงมาฟาร์มของใน raid วน loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยฮะโดยส่วนตัวอย่างที่ผมบอกครับผมงานเยอะฮะไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นพอมีจังหวะว่างได้เล่นเต็มๆวันสักทีเนี่ยก็กะว่าจะฟาร์มให้หนำใจเลยวันนี้ในทีมของเรามีบอยมีนุนุนะครับกับบีธนวัฒน์มี line up ตัวยิงตึงๆสองคนอย่างเงี้ยอยู่ในทีมเนี่ยจะให้ไปเดินฟาร์มเฉยๆแม่งก็น่าเบื่อจริงป่ะวันนี้เราก็เลยจะไปเดินฟาร์มกันแบบล่าคนไม่ต้องวิ่งเก็บของตามกล่องครับยิงคนแล้วก็ loot ของเอาบอกเลยว่ามีเสียงปืนที่ไหนที่นั่นต้องมีเราฮะ เฮ้ยมีคนตายเว้ย
โอ้ขึ้นอีกแล้ว
ไปดูป่ะ
ที่เดิมเลยบี
Exodus Module ทำหายวะ
อะไรเหรอ
ว่าไงไฟขึ้นอ่ะ
เห็นละโบสถ์พี่โบสถ์โบสถ์ข้างโบสถ์ที่เดิมจริง
จะเล่น high ground ต้องขึ้นทางจากทางขวาไป อุ้ยน้องอีกแล้ว หายไปล่ะ
ไปดิไปดิ
ลงไปเติมอีกอะโอ้โหมันมันไม่ได้ยิงกันอีกโอ้โหบอทเยอะอีก
อยู่งี้งี้งี้
หลบแต่บอทกันเถอะ
ใจเย็นแทน
มีแต่ควันบอทแล้วปะ
แทนเอา
โดนบอทยิงเกิดควัน
เอาเลยเลย
ต่อแตก เจ็บล่วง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 
กูวิ่งหาคนที่เหลืออยู่ ตะเหมือนจะตายที่เองนะมันกัดฟันตายไปตัวนึงอะ
แล้วไปโดน Rocketeer ยิงตายแถวเนี้ย
เฮ้ยในโบสถ์มีในโบสถ์มีในโบสถ์มี
ใช่ใช่ในบอทในบอทพี่ในบอทในบอทโดนโดนบอทอยู่
ไอ้บีบีบีในนี้ตัวหนึ่งบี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 ตรงม้ากูตัวหนึ่ง เฮ้ยมันมันปั๊มก่อนเสร็จแทน
โอ้โหจัด
กูกูกูเสียงกูเสียงกู
กูไต่ขึ้นหมดมาแล้ว ไหนวะไม่เห็นเลย
ทางนั้นก็หมดบอยต้องโบสถ์มีสามศพพอดี
โอเค สามตัวพอดีหมายถึงว่าในโบสถ์เลยเหรอเพื่อน
ข้างนอกรอบๆโบสถ์อ่ะมันมีครบสามศพพอดี
โอเคโอเคมึงเก็บมาหมดยังอ่ะ
เนี่ยมีศพนี้แล้วก็ศพที่พี่บอยยิงตั้งแต่แรกเลยอ่ะอีกศพหนึ่งแล้วก็ศพ
ยังยังไม่ได้เก็บ
เชื่อล็อกเก็ต
โบสถ์นั่นแหละ
Rocketeer ใหม่แล้วไอ้สัตว์
ตรงเนี้ยที่มึงยิงอยู่นี่บอย
เจอคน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 มันกำลังวิ่งไปโบสถ์มันกำลังวิ่งไปทางโบสถ์
ที่มึงยิงอ่ะ
เฮ้ยซ้ายกูซ้ายกูนะกูเลยนะกูเลย กูโดนยิง เอ้ยมันเดินมานี่แล้ว
บีลงมาบีมาต้องลงมาช่วยกันต้องลงมาช่วยกัน
โอ้
ผมผมผมยิงอีกตัวนึงอยู่ผมยิงตัวค้ำมันอยู่
แทนระเบิดยัดไปในบ้านแทนในบ้านในบ้าน
หมดแล้ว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 คานมาคานมาเดี๋ยวกูรอสวนให้
ในบ้านกับหลังบ้านในบ้านกับหลังบ้านอ่ะ
อ่าคานมาคานมาเดี๋ยวกูรอสวนให้กูรอสวนให้
เออคานอยู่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  กูโดนตามละ
หึ
โอ้ยเอ้ย
พ้นแทนต้องต้องต้องจิ้มเลยพ้นแทน
เยี่ยมโยนระเบิดมาไอสัตว์อันนึง
โอ้โหตาย
เอ้าเฮ้ย โอ้
พี่จะแทนแล้วพี่จะแทนแล้ว
วิ่งช้าตัวหนึ่ง โดนต่อแตก โดนอย่างหนึ่งน็อก
สวย
จังไรจัด
นั่นแหละข้างหน้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์
ในโบสถ์พี่ในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์กู
สองตัวอยู่ในโบสถ์สองตัว
รู้เรื่อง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 
บี อยู่ในโบสถ์ชั้นหนึ่งสองตัว เลือดมันไม่เต็มแน่นอน
บีกูจะเข้าจากข้างหลังบี
เออแทงข้างหลังลอยบีก่อนเลยบีบีจะถึงแล้ว
โอ้ย
ตายคนหนึ่งตายคนหนึ่ง
เหี้ย
ตายหนึ่ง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 ไอบีหาข้างใน
ตายคนหนึ่ง
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
อาจจะอยู่ข้างหลังเครื่องนะบีอาจจะอยู่ข้างหลังเครื่องนะ
น่าจะขวานะแทนน่าจะทางออกแล้ว
นี่หลังถัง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 พี่แทนหลังถังนะมันอยู่หลังถังเลย
สองถัง
หลังถังนี้หลังถังนี้
โอเคโอเคโอเค
เข้าขวาปาดซ้ายเอ้ยปาดขวาไปสวยเพื่อนวัดเลยหนึ่งหนึ่ง
ไม่เหมือนผมเห็นคนนะ
หนึ่งหนึ่ง
บีคานมาคานมาคานมาอ่ะดึงได้รอรอ
พี่แทนเอามาเอามา พี่แทนพี่แทนเห็นแล้ว
สวยบีขาเข้ามาบีขาเข้าไป
เข้าไป เข้าไป
ขาเข้าไปขาเข้าไปเล่นข้างในเล่นข้างในเล่นข้างใน ดูข้างในได้
แม่งล็อกเก็ตเกียร์ และไอ้ ไอ้ระเบิดผมแม่งไปล็อกเป้าไอ้กิ้งอ่ะ ประมาณสามลูก
โอ้สัตว์
มันเลยไม่ตาย ผมขอหาไว้ดีก่อนโอเคผมได้ประเดี๋ยวมาสองแผ่น ไหวอยู่ได้แผ่นใหญ่มา ได้ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ศพกูในเกตสี่
เดี๋ยวเก็บไปให้
ขอแค่นั้น
เฮ้ยพี่จะติดอีกกูโอ้กูมีปัญหาการใช้นี่จริงๆ
เก็บมาแล้วกัน
เอาไปเลยเพื่อนบูปินอะของดีห้าพัน
อืม ของดีห้าพัน ห้าพอ
ห้าสิบบาทนะเว้ยได้กะเพราจานหนึ่งนะ
ทำเป็นเล่น
เอ้ย
เฮียมันอยู่แค่นี้เอง ฮู้ จีจี
เจอมาละบี อยู่ใกล้บอมบาเดียนเลย
ไม่แต่คนนะอยู่โบสถ์คนอยู่โบสถ์ไม่เหรอพี่ เนี่ยคนอยู่โบสถ์พี่มันเจอเนี่ย
มันเซ็ตโบร์ดรอยิงบอมบาร์เดียนเปล่า
โอ้โหแล้ว airdrop ตกหลังกู
บีรอก่อนรอก่อนช้านิดนึง เพื่อตามไม่ทันซ้อนไม่ได้ นี่เจอแล้วนี่มากูมากูมากูเดินจากมากูไปทางขวา นี่
เห็นเป็นตัวละเอ้ามึงยิงเลยเหรอ
ยิงเลยยิงไล่เลย
มันไม่อยู่มันไม่ได้อยู่ข้างในมันออกไปแล้ว
ดูดูดูตามดูตามที่บอมบ์เดียนยิงดูบอมบ์เดียนยิงดูบอมบ์เดียนยิงมันอยู่ในบ้านเดิมบอยบ้านที่มันชาร์จมึงอะ
น้องแล้วพี่น้องแล้วเลยบ้านน้องแล้ว
ชิบหายแล้ว
อยู่ในบ้านเล็กอะบ้านเล็กโล่งๆอะน้องไปแล้ว
โอเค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 วิ่งออกซ้ายมานะ
ยังมีอีกป่ะบ้านเล็กอ่ะ
แต่ไม่รู้ตัวอื่น ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้
กูระเบิดใส่บ้านเล็ก
ไม่เห็นเพื่อนเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวกูเห็นตัวเดียวบ้านเล็กนะตัวที่ล้มอ่ะตัวเดียวไม่เห็นตัวอื่น อ่ะกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
แปลก
โอเคโอเคหลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็กยิงกูมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จะระเบิดพี่บอกพี่จะระเบิดแล้ว
อ่าตรงนี้กู mark ตรงนี้กู mark มีตัวหนึ่ง
ผมหาอยู่ว่ามันอยู่ไหนผมยังไม่เจอมันด้วยซ้ำพี่
มันยิงกูจากตรงนี้บอยตรงตรงตรงนี้เลยตรง mark กูเป๊ะเลย
อืม
ๆกลับเข้าหมู่บ้านแบบ
มันอยู่ในพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ ตายตายไอ้นั่งหลบ
สวยพี่สวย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 
พุ่มแม่งหลบโดนได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเพิ่งรู้
ห้องคาถาเดี๋ยวพี่ดูทรงแล้วอะ
อืม อันนี้คือสองตัวเท่าที่เห็นนะที่ยิงบอมบาร์เดียนอ่ะยังไม่เห็นตัวที่สามนะ
เจอกี่ศพอ่ะพี่
สองศพก็คือตัวที่
สองปะ
อยู่ข้างๆบ้านอ่ะบ้านเล็กบอยอ่ะตัวหนึ่งใช่ป่ะที่ยิงไว้อ่ะ ไก่ตัวหนึ่งคือตัวที่กูยิงกูไม่เห็นตัวที่สาม
ใช่ใช่เดี๋ยว ยาไม่ใช่น้องผมเซกิกี้เอ็นวิวมายิงบอท
หัวก็เด่นหมดอ่ะจริงอ่ะ
เอ้ยขอนี่เหนียวปืนแล้ววะ
ถูกต้องไปดูป่ะ
ตรงนี้บอทไฟไหม้ด้วย เฮ้ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยพี่แทนอยู่นี่เลยใกล้มากใกล้มาก
นี่นี่ อยู่ตรงหลังคาปั๊มที่เราเคยยิงมันอ่ะ
โอ้ยบนบนหัวซ้ายซ้ายบนมีคนกดออกเพื่อนระวังบนหัวกดได้
เฮ้ยนี่นี่วิ่งอยู่สองคน น้องหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอยู่นี่
ตายตาย
ต่อแทน
ตัวล่างหลังรถนี้หลังรถนี้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิด
อันนึงนึงข้างบนยิงข้างบนจะยิงลงมาอันนึงฮิวก่อน
ข้างบนมาโดนยิงแทนแทนข้างบนมาโดนยิงข้างบนมาโดนยิงข้างบนมาโดนยิง
ตายตายพี่ตายตัวท้ายตายตัวท้ายตายตัวท้ายตาย
สวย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 
ตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
หมดแล้วพี่ที่ล่างหมดแล้วข้างบนอ่ะข้างบนอีกที่นึง
เหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน
ข้างบนมันสองตี้ข้างบนมันซัดกันอยู่
ได้เพื่อนเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวตบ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 พวกนี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเออโอเคมันตายเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาไปเลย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 
อ่านั่นน่ะมาถึงข้าง
อย่าบอกนะว่า แม่มันไม่มียา
โอเค โอเคไปรู้ก่อนประตูปิดแล้วเพื่อน
ไม่มันออกไปอ่ะตีหนึ่งแน่ๆ
ปิดแล้ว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 
แทน
เฮ้ยมีที่ปั๊มชิว
อ๋อแล้วตอนมึงไปคือมันเงียบเลยเหรอไอแทน
มันเงียบเลย โอ้ของดี
ล็อกเก็ตนะซ้ายมือ
อืมไป
จับตัว
ป่ะ
แบบ
เฮ้ยต้นเกมอีกแล้วต้นเกมอีกแล้ว
ไป
ไปดิไปดิไปดิ
โอ้ไกลว่ะ
ไปไหนไปโบสถ์เลยไหมขวามืออะ ทางออกมาผมไหมเนี่ย ทางออกแล้วตีหนึ่งวิ่งลงมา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  วิ่งลงมาวิ่งลงมาเสร็จแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
หัวแตก เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเดี๋ยวละ
ไหนวะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
มึงไม่
ตัวไกลตัวไกลตัวไกล
แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มึงไม่ mark กูไม่รู้
mark ไปแล้วไม่ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเลยเหรอเนี่ยไม่ขึ้นเลยเหรอเอาดีๆ mark ผม mark เหรอ ผม mark รัวเลยนะตอนยิงอ่ะ
เนี่ยกูเห็นมึง mark ร้อยหกสิบอ่ะ
ผม mark ขาวอ่ะผม mark ขาวอ่ะ
มีคนชิดแล้วนะบอยมีคนชิดแล้วนะชิดแล้วหนึ่งชิดแล้วหนึ่ง
กูเห็น mark ฟ้า
ล่างเนินนี่ตั้งหกสิบห้าเนี่ยหมากูเนี่ย
อีกูไม่เห็น mark ว่ะเพื่อน
เออมึงมึงหันไปทาง เอ็น อี เอ็น อี มันยิงกูแล้วเพื่อน เอ็น อี โอ้โอ้ yeah yeah very good แม่นี่
มันวิ่งกลับหนึ่งตัวมันวิ่งกลับหนึ่งตัว
นี่นี่ โดนโดนโดน โอเคโอเคกูกำลังวิ่งลงนะกำลังวิ่งลงนะ
ไอบีก่อนไม่เต็มบี
เล่นจากซ้ายพี่เล่นจากซ้ายได้ซ้ายซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ มันตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันโดนหุ่นล่อ
น้องหนึ่งเหมือนน้องหนึ่ง
มันนี่ดิ ไอตัวหุ่นไอตัวไอตัวล้มหุ่นอยู่ตรงกู
เฮียริปเปอร์เห็น
กูเจอกูเจอกูเจอ
เฮียนรกริปเปอร์เห็นกู
เจ็บมากเจ็บมาก แม่
พี่มาให้ผมหน่อย น้องขวายิง ตรงนี้
โอ้ยแม่หุ่นอยากกระโดดต่อยจอคอมไหม
ผมพี่บอย
โอ้
ไม่เห็นตัว
ย ไม่ไหวแล้ว หัวร้อน มังคาไปถึงเพื่อนนะ
ตัวค้ำตรงไหนวะ
หินนี่มองหินกูมันอยู่หินมันอยู่หินมันกำลังชุบกัน
โอเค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 
หัวร้อน ไอ้เกล กูเองกูเองดูเพกูดูเพกู
กูดูอยู่กูดูอยู่เนี่ยขวาล่างมันยิงอยู่อ่ะไอไอบี
เออผมไปปลาความพิเศษมาแล้ว
ตรงนี้ตัวนึง
เจ็บมาก เอากูไอ้
ขอแตกแตก
แม่นี่ดิ
ขอแตกตาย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 เพื่อนเดี๋ยวตัวขวาตัวเดียว
ไกลๆ ก่อแตก
เดี๋ยวตัวขวาตัวเดียว
เออตาย
เนาะบอลบอลระวังหลังระวังหลังด้วย
โอ้ย
แดกระเบิดกูไม่
ติดไอ้เหี้ยขวาเนี่ยนาน
ฆ่ายากฆ่าเย็นไอ้ยี่ จี จี
เดี๋ยวผมไปรู้ตรงนู้นเดี๋ยวผมไปรู้ตรงนู้น
Thanks for the game ว้ายช่วยกันด้วยดูยี่
โอ้ของมันของมันกินที่จัด
ว้ายแม่งพังสองอันแล้วยังจะยิงกูอีก
หายแล้วเราลั่นทุ่งกันจัดเลยนะเว้ย
เราเก่าเพื่อนเราเก่าเราเก่า
กระสุนผมแม่งล่อแร่เลยเนี่ยไฟเดียว
งานกระสุนอะไร
กระสุนมีเดียม
อืมอ่ะ
มีเรียกกูเหลือร้อยยี่ เฮ้ยมาอีกที่หนึ่งแล้วนี่นี่นี่ตาม mark เลยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ร้อยยี่รีวิวฟรีอ่ะพี่
เฮ้ยมาเล่นกูอยู่ไอ้บี้
ที่ปั๊มกรอบผมหมดแล้วนะศูนย์เลยไม่เหลือเลย
ไหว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 
เพื่อนตีหนึ่งตรงกูมากู
เห็นแล้ว
กำลังฉีกขึ้นมาซ้ายกันเนี่ย
อย่าตื่นเต้นเพื่อนมึงนักแข่งเก่ามึงระดับประเทศแข่งระดับโลกมึงก็เคยไป
พี่แทนพี่แทนมีมีที่ปั๊มกรอบผมปะ
เกม third person งี่เง่าอย่างงี้ทำไมจะเล่นไม่ไหววะกูถามจริงมานี่ดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันมันวิ่งมาหากูมันวิ่งมาหากูมันวิ่งมาหากู
ไหวไหวไหว เอาเลย
ปืนกูกะหรี่หมาปืนกูกะหรี่หมา
ไหวไหวไหวอย่าโลกอย่าโลก
ขอหน่อยขอหน่อยกูไม่มีโลกไอ้ร้องเรียกเพื่อนเฉยๆ
เออมาดิมาดิ
มันหายไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
โอ้ยยังไม่โดนเลยหมากู
โอ้ยไม่โดนเลย นี่นี่
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เกาะเกิดไม่มีอ่ะพร้อมเล่นอย่างเดียวกูอ่ะ อืม
เจอซ้ายล่างกูอยู่ด้านขวาเจ็บ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ด้านขวาด้านขวาตัวเจ็บตายเหลือซ้ายล่าง
ไอ้เบ้ยิงเออเอาดิ เอาไป กูไถเป็นอ่ะตัวเป็นได้นาย อยู่
Chinese.
ตายได้ ตบกระบาลแม่งไง
ไก่เหี้ยอะไรวะ
มันไม่ไหวกับเราเพื่อนเราเก่งจัด
เฮ้ยผมได้กระสุนมาอีกเก้าสิบนัดแล้วโอ้ยผมได้กระสุนมีอีกสองร้อยนัด
เฮ้ยตีหนึ่งกูเจออีกตีหนึ่งกูเจออีกตีหนึ่งกูเจออีกตีหนึ่ง
เออเก็บไป ไหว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 
ไม่ยาวแล้วเดี๋ยว
ไหวไหวชิวชิวชิว
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล โดนไปตัวละนัดโดนไปตัวละนัดวิ่งวิ่งมาวิ่งประมาณตัวสองตัว
ไหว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 เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ดูเพกูดูเพกู มีเรื่องกับเขาบ้างเนี่ยกู
มาเฮ้ยมึงเห็นวิ่งอย่างเดียวเลย
ก็กูวิ่งยิงไอ้ ไอ้
ตรงมากูตรงมากูตรงมากูนี่นี่มันถอยแล้วมันถอยแล้ว
เออกำลังไป กำลังไปกำลังไป
มันลงโลกาวไปแล้วกูไม่เห็นแล้วนะกูไม่เห็นแล้วกูไม่เห็นแล้ว
อ่าวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยกูตามอยู่กูตามอยู่มันอยู่หน้ากูเลยอยู่หน้ากูเลย
กูรอเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตามพวกไป
ล่าสุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มากูเลย
เดี๋ยวมันมีควีนนี่หว่า
เกือบถึงพี่แล้ว
เฮียอีเวนต์ควีนเลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มันไม่ไหวกับเราเพื่อนเราเก่งจัด
สวยครับพี่สวยพี่สวย
มันไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหว
เฮ้ยผู้หญิงไม่โดนวะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนยิงมันโดนยิงจากข้างหลังข้างหลังข้างหลังยิงมันเดินข้างหลังยิงมัน
น็อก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 ตัวใกล้น็อก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีคนหนึ่ง
เริ่มร้อนละไอ้แป๊บนึง
หลุดหืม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 
ซากพี่แดนซากพี่ซาก
มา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 ไหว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  หืมหืมนี่ยิงแม่ง มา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 
มันซากอ่ะล่าสุดอยู่เนี้ย ต้องผมมาพี่แดน
โอ้ยกูโดนเพื่อนโอ้โหไอสองตัวสองตัว ตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งบอยรถคันนี้รถคันนี้ มาไม่โดนเออตรงตรงนั้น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 แหละ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เออเหลือเหลือซ้ายคนหนึ่ง อ๋อมันโดนยิงหลังด้วยบีเหี้ยมันนัวกันมั่วซั่วไปหมดเลย เออตายหนึ่งตายหนึ่งบีโอเคกู
น็อกน็อกน็อก
save กู save จิ้มได้
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ในซอกในซอกมี
ยิงเออยิงก่อนได้ยิงก่อนได้
นี่ซอกนี้ล่าสุดล่าสุด
โอเคกูบอกมัน don't shoot แล้วกูบอกมัน don't shoot แล้วเอามาเลย
อยู่หน้าผมตัวนึง
มันหลงกลกูแล้วมันหลงกลกูแล้ว กู don't shoot อยู่ เออมันหลงกลกูเออ
ตาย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  พี่ตัวนึงพี่ไป
เอาได้สองหนึ่งสองหนึ่ง don't shoot แล้ว มันหลงกลกูมันหลงกลกูเออนั่นแหละ
ผมไปพี่แทงก่อนผมไปพี่แทงผมไปพี่แทงก่อนผมไปพี่แทงก่อน
เออมันหลงกลกูแล้วกูบอก don't shoot
โอเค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 
ไอ้แม่งจูเพื่อนอยากจะต่อยหน้าเพื่อนเอ้ยข้างหลังยิงกู ข้างหลังยิงกูนะข้างหลังยิงมานะจากเนินที่เราลงมาบอยจากเนินที่เราลงมา
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยหน้ากู
น้าพี่บอยน้าพี่บอย สวน
อ่า
น้องน้องเหมือนกันน้องเหมือนกันน้องเหมือนกันน้องไปบนเนินบนเนินบนเนินหรือบนเนินหรือบนเนิน
โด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 
ผมเจ็บผมเจ็บเจ็บเหลือบนเนินเหลือบนเนิน
ปั๊มก่อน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 แทน
กูมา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 
บนเนิน
ชุบกูได้ปะไอ้แทนเล่นเลยแทนเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้บีมมาชุบ
ไม่ได้ไม่ได้พี่แทนไม่ได้ต้องเล่นพี่แทนต้องเล่นพี่แทนต้องเล่น
มึงยิงเพื่อนกูไอ้ลูกแม่ตาย ยิงเพื่อนกูไอ้ลูกกะ ลูกกะ
ต่อพี่ต่อ
หน้าผมอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ลูกตายต่อไอ้ แม่ตายหมด
บอลบอล
แต่ข้างหลังมีอีก
บอลบอลเอากี้ก่อนพี่เอากี้ก่อนเดี๋ยวมันยิงพี่ตาย
กูเอาให้กูกูกิกกี้ให้กูกิกกี้ให้อยู่ไหนอีกเฮีย
จุบให้จุบให้จุบให้อ๋อไอ้ข้างหลังไม่ใช่บอทไม่ใช่คนยิงกูเพื่อนมันคือบอทยิงโอเคกูโลก
มีอีกปะ กูกูยิง
ขออภัยขออภัย
กูยิงหมดแล้วฮะ
ไหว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 
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไหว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 
เออไหน มาไปเองไม่เป็นไง
ไอ้เหี้ยยิงคนตัวหนึ่งยิงบอทสามตัวมึงอะเกมไอ้สัตว์ ไอ้ จัดเกมเ
เราไหวเพื่อนเราไหวเราไหว
ดูกูได้แต่ละอย่าง บูปินเลย
ไอ้แทนไปเอาปืนแต่ก็มาเล่นมาแล้ว
ไอ้ยังไงอะไรทอเลโต้เนี่ย
ทอนเต้อะทอนทอนโต้ทอนเต้อะไรมันอะ
เออ ทอเลโต้อะดอม
โคตรเก่ง
นะ
อะปืนดอมอะ
เลยพี่ถ้าได้ยิงอะถ้าฟรีอะโคตรเก่งเลยปืนนี่โคตร
รอที่แต่กูสาดหลังแม่งร่วงมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
ผมถึงชอบเล่นไง
ทอเลโต้แล้วจากแล้วดอมอะ
ชาร์จประชิดกระโดดกระโดดยิงได้ด้วยอะ
ไรตรงนี้กูยิงหนึ่งศพโดนกูตัวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแน่นอะไรแน่นอะไรแน่น
ไอ้ไม่แน่นนี่หว่าไอ้เหี้ย
ที่มันโดนข้างหลังยิงนี่
ไม่แน่นไม่แน่น
เอ้ยโจ๊ะโจ๊ะไม้โจ๊ะไม้มีใครป่ะโจ๊ะไม้ โจ๊ะไม้อีกแล้ว
ไป
เนี่ย
บูปิ้นเหรอพี่
โจ๊ะไม้โจ๊ะไม้เออบูปิน
ควีนมีคนเออเหมือนมีคนยิงควีนอยู่ปะ
ช่างมันเถอะเพื่อนเราออกกันดีกว่าเราไหวเราอิ่มจัดเลยตอนนี้
เนี่ยมันแดงอยู่ด้วยแดง
ไม่ต้องงงฮะ ขายกันอย่างนี้แหละ เทพทรูให้บริการเติมเงินเกม พี ซี Mobile และจำหน่ายบัตรเติมเงิน พับ จี หรือเกมใน Steam เนี่ย ทางร้านมีขายบัตรแบบ Steam Wallet ด้วยนะฮะ ร้านเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีระบบอัตโนมัตินะ ไม่ต้องรอต่อคิว ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่หน้าแฟนเพจของเทพทรูเลยนะครับ เป็นเทพได้ง่ายๆไปกับเทพทรูครับโค้ด TANXLIVE ได้รับส่วนลดเพิ่มนะฮะ ได้โปรดใช้เถอะครับ please
เกเทียเจอคนเราเกเทียเจอคนเราเกเทียเจอคน
ฮะ
มันเหลือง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 ทางเมือง
เฮ้ยมันเหลืองมันเหลืองไว้บอยมันเหลืองไว้มันเหลืองไว้มันเหลืองไว้ได้ไฟไว้ได้ไฟไว้
มันส้มแล้วมันส้มแล้วมันส้มแล้ว
เฮ้ยมันมีสิทธิ์มา
มันต้องออกซ้ายมาในเรื่องของของม้าขาวออกนะ
เฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงมากูตรงมากูเพื่อน
โอเคชัดเจนชัดเจน
มันซักกันเองน็อกหนึ่ง
น็อกอึ้ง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 
น็อกอึ่งน็อกอึ่งเหรอ
ใครยิงอ่ะ
น็อกอึ้งพี่ น็อกออกน็อกออกน็อกออก
ออกแล้วเหรอ
โอ้โหเจ็บขา ขาหัก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีในบ้านชุบกันอยู่
มาไหนมาเลยเหรอ
เออ กูระเบิดไปกูจะตาย กูน็อก แล้วก็เทียบมึงเหรอ
ไอ้บีปาระเบิดมาพี่ตรงหลังปาระเบิดมา บีตรงกูบีตรงกูตรงกูตรงกูบี
เฮ้ยกูน็อกอยู่ดากูน็อกอยู่ดา
ผมไม่บอลผมไม่บอลผมไม่บอล
ตายตาย
มันเอาสุดเลยนะ ตัวไหน
เฮ้ยมันมีนี่ว่ะมีแพ็คมีนี่ว่ะผม
เฮ้ยมึงเยอะจังวะไอ้
ไปพี่ช่วยยิงยิงหน่อย จะระเบิดแล้ว
เก่งน้อยเก่งน้อยแม่เก่งน้อยแม่เก่งน้อยแม่เก่งน้อยเก่งน้อย
เออมันต้องอย่างนั้นดีกว่าพี่
ซ้าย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  คอแตก ล้ม
รอรอรอ
ล่วง อย่ามันเอาสุดมันเอาสุดมันเอาสุด
เฮ้ยสนายยิงกู
หลบเลยหลบเลยหลบเลยพวกมึงกลัวตัวรอด
ตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ยิงกูตรงนี้ยิงกูยิงสนายปืนก่อนปืนก่อนปืนก่อน
ตัวรอดเอง กลัวตัวรอดเอง
ผมยิงอยู่พี่แดงผมยิงอยู่ผมยิงสวนให้อยู่ผมยิงสวนให้อยู่ผมยิงสวนให้อยู่ เจ็บหนึ่ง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  สามตัวครบนะ
มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
สวย นี่มันน็อกใกล้กูจัดเลยนี่หว่าหน้าทางออกใช่ปะ
ปีนเราขึ้นหลังคาปีนขึ้นหลังคาได้ ปีนขึ้นหลังคามีรูนี่ใช่ไหมใช่ตีบ้านใช่
ได้ล็อกเทียมันอยู่ตรงนี้
ได้คนหนึ่งกูได้คนหนึ่งกูได้คนหนึ่งกูได้คนหนึ่ง
น็อกสามแล้วพี่หมดแล้วตี้เนี้ยเหลือแค่ตี้ข้างในแล้วโอ้เย่เลย
กูระเบิดมาเฟี้ยงนะ
ผมอาจจะไปเติมพี่ไม่ได้นะเพราะพี่ต้องเล่นสองคนนะเพราะผมไกล แล้วผมอาจจะโดนล็อกไม่เทียด้วยเจอว่าพี่แนนใต้ตีนพี่เลยล่าสุดใต้ตีนเลยเนี่ย สวยพี่ดีพี่สวยพี่ดี
โดนไปหนึ่ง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  โดดลงสองอะโดดลงสองโดดลงไปสองคนเลยมันมันเหมือนมันล้มแล้วมันลงไปข้างล่างพอดีเมื่อกี้
ถ้ามันขึ้นมาโดนเราเราเรานี่ได้อยู่แล้วเราจริงเราก็ไปยิงได้ ตรงนี้ตรงนี้ก็มี
อ่ากูเห็นมันแค่สองตัวนะ เอ้า
พี่แดนคอไว้ ไป
โดนสองตายสองเลยสอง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 
ล่วงล่วงแทนพวกมันล่วงล่วงล่วง
มันอยู่ข้างล่างกูมันอยู่ข้างล่างกู
เอาปะตอบได้ได้พี่บอยตอบได้ได้พี่ได้ได้พี่บอยไปเลยตอบเลยตอบไปเลยตอบไปเลย
เฮ้ยกูตกมาตายกูตกมาตายช่วยหน่อยเฮ้ย มันอยู่ข้างล่างตัวนึง
ตาย
โอเคจุบที
แล้วผมไปเก็บศพบน
จีจี
ข้างบนด้วย ใช่ปะ
โดดลงมาอย่างเท่เลยกูตาย
ใช่ศพบนลงคานลงมาข้างล่าง
เฮ้ย
<laughs> โดดลงมาตาย
ได้ปะไอ้ ข้างบนอ่ะ
อ๋อแถบเหรอนั่นนั่นนั่น ผมแกะของคืนแล้วนะแกะของคืนแล้วนะเฮ้ย
ข้างนอกนะเพื่อนข้างนอกยิงกันนะข้างนอกยิงกันนะรีบขึ้นมา
โดนหนักมากโดนหนักมาก ผมโดนแล้วก็เทหนักมากโดนแล้วก็เทหนักมากโดนแล้วก็เทหนักมาก
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน
เหี้ยกูอ้วนว่ะเพื่อน
กูก็อ้วนเหมือนกันแต่เราไม่สนเพื่อน เราเอาสุด
ช้าดิ
วิ่งอยู่พี่แดงวิ่งอยู่พี่แดงมาผมมาผมโดนพี่แดงโดนอันนึง
ลงลงลง
สวยพี่สวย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 
เฮ้ยอยู่นี่นี่นี่
หัวแตกพี่แดงหัวแตกพี่แดงหัวแตก ตัวนี้หัวแตกแล้ว
เหมือนจะล้มนะเหมือนจะล้มนะ
มันลงไปชุบมันในนี้ มันลงข้างล่างสามตัวพี่แทน
กูมากูมากูมา เฮ้ยแม่งยิงใส่กู
มันมันไหลก็บอกพี่แทนมันไหลก็บอกระวังหน่อย
ตายคนหนึ่งตายคนหนึ่งตายคนหนึ่ง
ไว้
สวยพี่เหลือแค่สองเหลือแค่สองเหลือแค่หนึ่งเหลือแค่หนึ่งเหลือแค่หนึ่งมันน็อกอยู่แล้ว
ตายอีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่ง
หมดดิหมดปะ
บีบีเอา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 บีบีเดี๋ยวกูทุบแผงให้บี
ตายหมดตายหมดตายหมดเพื่อนตายหมดตายหมด
ปาพี่ปาเลยพี่เดี๋ยวช่วยไปยิงปาเลยพี่
มาแล้ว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 
ปาเลยพี่ปาเลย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  ยิงแม่งพี่ยิงแม่ง
เก่งไรเหี้ยเก่งไร
จบยิงจบเลย
เก่งไรสัก
เออไม่ไหวกับเพื่อนกูหลอกเพื่อนกูนักล่า
เหี้ย
เออ
Rocketeer
ไหนวะมึงยิงน็อกสามมันข้างในมีศพเดียวเองวะ
มันลงไปข้างล่างเพื่อนมันไหลลงไปมันคานลงไปแต่กูยิงซ้ำได้แค่ตัวเดียวที่เหลือโดดลงข้างล่างหมด โอ้ โอ้ man
กูปิ้นอยู่ในกระเป๋านะบี
thank you
ห้าเผาพี่พี่เอาห้าเผาไหม
ไอ้บอยนี่บอยบอยบอย อย่างงี้
ห้าเผา
ไป jump scare ถูกต้องเลยเพื่อนศพเนี้ยถูกต้องเอาเรื่อง
ต้องถูกต้องศพเนี้
เอาเรื่องเลยอ่ะ
เอาเรื่อง
ย
เหรอพี่
กระเบื้องยายนงพระส่งยายชีมาแล้วโอ้โห
อืม
ผมติ๊กหลุมรอเลยแล้วกัน
โอ้โห รวยอย่างนี้ สปงสปริงสเปิง
เฮ้ยมีสปริงให้มึงด้วยเหรอของดีจริงทั้งนั้นอ่ะ
มีอันเดียวเองไอ้
ผม
เฮ้ยศพนี้ก็มีบูปินศพนี้ก็มีบูปินไอ้บี
ผมได้แบต ผมได้แบตเล็กก็แปดลูกอ่ะ
โอ้โห เก็บไปให้หมดแต่อันนี้
ห้าพันเอาเอาบูปินแล้วกัน
บุปินห้าพอเหรอ
มันเป็นฮับพาว
เออ
จัดไปบุปินห้าพอ กูไม่ไหวแล้วว่าคือกระเป๋ากูรับได้แค่แปดสิบสองอ่ะแต่กูรอดไปร้อยเจ็ดแล้วตอนเนี้ย มูลค่าการออกคือแสนสามเก้าหมื่นอ่ะ
พี่มีหลอดเขียวเปล่าปั๊มหลอดเขียวเลย
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินกลับเลยเดินออกเลยเหี้ยไปเถอะ
คอมเพไม่ใช่หมายถึงว่ายังมีคนความหมายอะ
อ๋อไม่เป็นไร
เฮียไม่เหมือนห้องเมื่อกี้เอ้ยเกือบหลับ
ถึงเราจะเกิดเราแต่เรากลับมาได้ไง อืม
กลับมาได้พี่
พอละ ช่างแม่งขี้เกียจเก็บละ
เอาที่นี่ อันนี้ดีกว่า
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
แต่ว่าอันนี้กูพูดเลยนะว่าห้ามมีไฟแล้วนะเพราะว่ากูทิ้งกระสุนทั้งตัวเพื่อเก็บของแล้วกูปืนกูมีแค่แบบใน magazine แล้ว
โอ้โหกูยังเหลือกระสุนไว้อยู่เลยเอาไว้เผื่อไฟหน่อยไอ้สัส
เอ้ยกูมีอยู่ตั้งเจ็ดสิบสองนัดในในปืนอะ
เฮ้ยนี่ไงมีศพหนึ่งเนี่ยนี่ศพนี้เอ้ยศพนี้ไม่มีใครเก็บหรอเอาเก็บแล้วนี่หว่า
เก็บเก็บไม่ได้แล้วโอ้ยฮะพอตัวหนักโอ้เดินกันโยงโยงเลย <laughs> เดินโยงทุกคนแหละ สนุกใหม่ยาวๆใหม่ครับโอ้ยเกมนี้แบบว่าแผนมันยาวๆเลยครับ เล่นได้เรื่อยๆเขามีรถแบบออกมาแบบถ้าใครอยากเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นอย่างน้อยๆคือต้องมีทีมสักหน่อยนะมีเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้ครับถ้าเล่นคนเดียวมันจะเหงามันจะมันจะเบื่อเร็ว โหดจัดเราโหดจัด
เอ็นวิวยิงหมู่บ้านอ่ะ
เฮ้ยไปดิ มันยิงเรียกเปล่า
เฮ้ยเสียงใกล้อยู่นะไม่ไกลมากนะ เรื่อยๆ
โอ้โหเอ้ยหลังนี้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  เฮ้ยกู mark กู mark เลยนะกู mark เลยนะหลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ้ยเนี่ยร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
เออนั่นแหละตรง mark เลยตรงตรงที่มันน็อกไปหนึ่งเลยเมื่อกี้
yes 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 อ่าเนี่ยเสียงปืนดังต่อเสียงปืนดังต่อ
รู้เรื่องนะเว้ยในธง กดหัวกดหัวเฟี้ยวๆกดหัวเฟี้ยว
หวายหวายหวายอยู่หน้ากูอยู่หน้ากูบอดบอดแดงบอดตาแดง
ๆกดให้หัวแตกกดให้หัวแตกน็อกหนึ่ง
ตายสองตายสองตายสามตายสามเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาสี่แล้วสี่แล้ว
น็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยได้ผู้ได้ขึ้นขนาดนั้นน่ะ
น็อกยัง
เอ็มบอดไปไหน
เคลียร์บอทมันเคลียร์บอทอยู่บอทตายบอทตาย เฮ้ยมันอยู่ใต้เนินเลยมันอยู่ข้างล่างเลย
มาดิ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  เฮ้ยสายยิงกูสายยิงกูเพื่อนสายยิง
อุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย
ซ้ายหนึ่ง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 
อุ้ย อุ้ยมันแม่นจัด ตัวค้ำมันให้กูทุกเม็ด
และและตัวคำแม่นๆจริงพี่
เออตัวค้ำมันให้กูทุกเม็ดเลย
ในปั๊มฝั่งตรงข้ามนะโคตรแม่น ไม่รู้ว่าผมยิงมันเหลือหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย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 ตัวค้ำมันมันเหม็นอยู่นะ ระวังนิดนึงระวังนิดนึงแต่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
มันเอามึงหนักใช่ไหม
แต่ตัวค้ำมันให้คมจัด
อาจจะใช่นะอาจจะใช่นะ
เฮ้ย
แต่ว่าเจ็บ
มันเหม็นจัดเลย ไอ้บี
กูไม่เห็นมันเลยเว้ยตอนเนี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยตัวค้ำอ่ะมันเหม็นจัดเลยอ่ะตัวค้ำอ่ะ
พี่แทนผมผมไม่ชัวร์เว้ยผมยิงมันก่อแตกแล้วแบบมันมันม่วงไปหมดอ่ะคือผมไม่เห็นตัวมันต่อเว้ยอ้ามัน
กูวิ่งขึ้นนะกูวิ่งขึ้นนะ
โอ้ยปอเพื่อนปอ มันไม่เก็บทรงแล้วไอ้ มันไม่เก็บทรงแล้ว
สวนเจ็บอยู่พี่สวนเจ็บอยู่สวนเจ็บอยู่สวนเจ็บอยู่ไม่ได้อยู่ในปั๊มพี่มันอยู่นี้อยู่รถนี้
มึงไม่เก็บทรงไงลงโปเหรอ
เก็บ เออมันไม่เก็บทรงแล้วมันไม่เก็บทรงแล้วมันยิงทะลุกำแพงกูแล้วเพื่อน
มันไม่เก็บตรงแต่กูเก็บปืนพี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันชิดกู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 ไหนวะ
สายไกลพี่แดนสายไกลยิงไปตัวนึงพี่แดนไกลๆเลย
อ่ากูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเออจริงจริงของจริงของจริง
สายตีพี่แดนตัวนึงสายไกลตัวนึง
เฮ้ยโอ้โหมันเดินมาแล้วเอ้ยของจริงของจริง โอ้โหโอ้โหโอ้โหของจริงไม่ติงนังไอ้ของจริง สองตัวนะ
บีกูบอกมึงแล้วบีกูบอกมึงแล้วบี
ไอ้โปลงเซิร์ฟโปลงเซิร์ฟ
บีอย่าไปสู้บีหนีน้องหนีน้องอย่าไปสู้น้อง
ตุ๊บ
ใครอยู่ก็อยู่
มึงเห็นมึงเห็นตอนที่ผู้ผู้ผู้ไอ้นั่นขึ้นปะล่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวสัสอะ
ใครอยู่ก็อยู่บีใครอยู่ก็อยู่
ทรงระดับประเทศเรามันมันจบเร็วขนาดนี้วะ ตามเมื่อกี้เรายังเก่งอยู่เลย
ใครจะสู้อ่ะใครจะสู้
ไปทางไหนต่อพี่
โหมันยิงคนตายอีกแล้วเพื่อนมันยิงคนตายอีกแล้ว มึงต้องซิ่งเลยป่ะกูว่า
รออีกเหรอ แต่จริงเติมของได้นะบีของเรายังแห้งอยู่นะพูดถึงอะ
โอ้โห มึงเอาที่มึงเอาลงมาให้รอดให้ปลอดภัยดีกว่าเชื่อกู
เออยังไงเราก็เจอโปรป่ะไอบี
มึงเอาอันที่มึงเอาลงมาให้ปลอดภัยดีกว่า
เฮียโดเฉย
อ๋อมันอยู่ข้างบนพี่ไม่ได้อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนหมดแล้วพี่
เอาเร็ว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  โอ้ยหลังเข้า ไอบีสองตัวบีสองตัวสองตัว
โอ้ใช่เลยสองตัวนี้เลยโอ้โหหัวรัวๆแม่ไอบีหัวมึงรัวๆเลยสองตัวนี้เลยสองตัวนี้เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ไอ้สองตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวสองตัวนี้เลย
ม่วงเลยนะเว้ยตอบกูม่วงเลยนะเว้ย
แข็งหมวกกันน็อกเนี่ย
กูบอกแล้วไอ้ไปตาเราสุดไอ้
มันชื่อว่าอะไรเนี่ยเช็คกินกับอะไรเนี่ย
เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูลืม report อ๋อนี่ report ได้อยู่
เออเช็คกินเนี่ยผมเจอเช็คกินนะพี่
โอ้โหไอ้ stream แม่งแดงมาเลย
S H S H เนี่ย
โอ้โห Steam profile แม่งแดงมาสองคนเลย มานี่ aimbot wallhack
โอ้มันไล่จริงเหรอพี่ไล่จริงที่มันมาช้าไม่ใช่อะไรมันไม่มีอะดรีนาลีนพี่
Help me
มันไล่สุดเลยบี
ต่อยแล้วไม่ต่อยแล้วเกาะม่วงเลย รู้แต่เทมเพสถือว่ามันจัดว่าเป็นปืนหนึ่งปืนที่ยิงมัน
เกมเพิ่งเปิดมาได้สองสัปดาห์เนี่ยก็เริ่มมียอดมนุษย์แล้วนะฮะ เกมแนว Extraction หรือว่า Battle Royale ที่ผมเคยเล่นในอดีตและผมเลิกเล่นไปเนี่ย หลักๆเลยก็มาจากปัญหาเรื่องพวกนี้แหละ คือผมเบื่อโปรก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Embark Studio เนี่ยจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Raider ทั้งหลายฮะเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าคอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านถ้าใครอยากให้ช่องเรามีคลิปวิดีโอเกม Arc Raiders อีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์วิดีโอให้ผมหน่อยนะครับอยากได้วิดีโอแนวไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ